ไอเราก็เป็นนิสัยชอบอยากรู้อยากเห็นก็สอบถามข้อมูลค่อนข้างที่จะ ซอกแซกนิดนึงเราอยากรู้ว่าเอ๊จริงๆเราเนี่ยอยากได้รถเนี่ย ที่ไปใช้งานเนี่ยคือ concept ของแต่ละคนเนี่ยมันจะมี concept ในการซื้อรถอยู่เหมือนเคสเนี้ย เขาต้องการรถที่ออกไปเที่ยวเดินทาง ท่องเที่ยวในป่า พี่อยากได้รถตู้ไป ท่องเที่ยวในป่ามันผิด concept ยังไงไม่รู้ก็พยายามจะถามข้อมูลลึกมากขึ้นว่าจริงๆแล้วเนี่ยทำไมลักษณะการที่จะไปใช้งานจริงๆเนี่ยควรจะเป็นรถกระบะด้วยซ้ำใช่ไหมที่เป็นแบบโฟร์วีลอะไรเงี้ยปีนป่ายพวกเนี้ยไม่ใช่เว้ยกลายเป็นรถตู้คือเขาเป็นคนไม่งานประจำแล้วแบบบางครั้งเดือนนึงอยากจะไปเที่ยวตามธรรมชาติแล้วก็พาครอบครัวไปด้วยอยากได้รถตู้แล้วก็เอาเก้าอี้ในรถตู้ออกให้หมดเลย แล้วก็ทำเป็นที่นอน แล้วท้ายกระบะเนี่ยก็เปิดเพื่อจะนั่งห้อยเท้าแล้วก็จิบกาแฟตอนเช้าๆดื่มด่ำธรรมชาติ บอกอ๋อ อ้าว ก็แล้วแต่พี่แล้วกันคือตั้งงบไว้ 200,000 แล้วก็หารถตู้กลุ่มนี้ไอ้เราเองรับรู้โจทย์เสร็จว่ามันเป็นอย่างนี้ว่าก็คงหาไม่ยาก ก็บอกเขาว่ารอเวลาสัก14 วัน14 วันหรือว่า21 วันรวมทำรถเสร็จน่าจะได้รถเราก็เลยได้โจทย์มาเสร็จคือ concept เดิมเวลาจะหารถให้กับแฟนเพจเราเนี่ย เรื่องแรกที่เวลาพี่ดูเนี่ยพี่จะดูเรื่องของตัวถังก่อนตัวถังเนี่ยเป็นความสำคัญมากในการดูแล้วก็วิธีดูก็ทั่วๆไปเนาะดูว่าตัวถังบางไม่บางก็ concept เดิมๆที่จะเดินเคาะแล้วก็เช็คพวกน็อตประตูหน้าฝากระโปรงหน้า ด้านข้างตัวถัง รถรุ่นนี้ เป็นคอมพิวเตอร์เราก็ดูว่า ตัวถังทั้งคันบางไหมแล้วก็อันนี้ก็คือเรื่องของภายในเนาะภายในสะอาดแค่ไหนลักษณะการใช้งานเป็นยังไงปกติเป็นคนที่ซื้อรถตู้น้อยไม่ค่อยได้ซื้อ แล้วทีเนี้ยพอได้โจทย์มาเงี้ยก็เหมือนเป็นโจทย์ใหม่ให้เราทำมาเนาะ มันจะมีเรื่องตัวถังที่สำคัญรุ่นนี้ที่เจอมากเนี่ยก็คือ ตัวถังที่เป็นเพจ รถตู้รุ่นนี้ส่วนใหญ่เนี่ยที่ไปหามาเนี่ยอ๋อลืมบอกไปว่าเพจเนี่ยมันมีหลายคัน ไปดูมาเนี่ยไม่ต่ำกว่า20 คันแล้วก็บอกแฟนเพจว่าเดี๋ยวใจเย็นนิดนึงนะได้รถแน่เพราะว่าตอนที่ไปดูเนี่ยหลายคันน่ะเพจหาย ตัวถังเนี่ยเบียดข้าง ชนหน้าเบียดข้างแผ่นเพจหายแล้วก็เลขมาเยอะบางคันนี่คือเหยียบล้านอ่ะ999,000 โอ้โหแบบ99อ่ะอีก1 กิโลก็คือล้านก็คิดว่าล้านแล้วคงไม้ก็คงกระตีกลับเรียบร้อย พอเราเจอรถหลายๆคันเรารู้สึกว่าเฮ้ย มันใจเย็นๆหน่อยขอหาสภาพที่มันเหมาะกับการใช้งานต่อหน่อยเพราะว่าถ้าเกิดเอามาตัวถังมีการเบียด คัสซีไม่ดี ชนมาบ้างก็อาจจะทำให้เราต้องเอารถไปแล้วไปซ่อมแซมเยอะ งั้น พอได้ดูรถครบ20คันก็เลยมาตกที่คันนี้เพราะว่าตัวถังเนี่ยบางทั้งคัน ดูตัวถังเสร็จก็ไปดูเครื่องยนต์ต่อที่เครื่องยนต์ก็คือเครื่องยนต์ที่บอกว่าคันนี้ค่อนข้างที่จะ ใหม่คือเหมาะกับรถระยะที่ประมาณ ปี 08 แล้วก็ คือรถปี 08 เนี่ยเลขไมล์ 300,000 ต้นมันมีเหตุการณ์ในการวิธีในการเช็คแบบนี้คือเราก็เช็คศูนย์ว่ารถคันนี้ เข้าศูนย์เนี่ยตอนที่ประมาณ 201,000 ในปี 18 ปี 19 ปี 20 ปี 21 201,000 แล้วไปหา 300,000 ก็อยู่ประมาณ 90,000 โลในระยะเวลา 3 ปีก็สมเหตุสมผลก็ถือว่าเชื่อถือได้กับข้อมูลเลขไมล์แล้วก็สภาพเครื่องที่เหมาะกับเลขไมล์ 300,000 เพราะชิ้นส่วนอะไรบางอย่างเนี่ยมันก็ดำคล้ำ สีเทาตามปกติของมันแล้วก็ เอามาเสร็จเราก็จะมาเช็คเครื่องให้เช็ค พวกสายพานมูเล่แล้วก็พวก โซ่ timing พอเช็คเสร็จก็โอเคเสียงปกติดีคือดีสุดใน 20 คัน ตัวถังเสร็จเครื่องเสร็จ test เกียร์ที่1ต่อ1ที่เกียร์ 4 แล้วก็ลองปล่อยคลัตช์ดูว่าเครื่องยนต์ดับไหมอันนี้ก็ตาม concept เดิมเนาะ เกียร์ช่วงล่างคันนี้อาจจะมีปัญหานิดนึงเพราะว่าตอนที่ขับรถกลับอะเนาะมันมีเสียงดังแบบกุ๊กกุ๊กก็จะมี rack กันโคลงแล้วก็ลูกหมากเนี่ยตัวนี้มันหลวมมันคลอนแล้วก็เลยเปลี่ยนแล้วก็ไปเช็คลูกปืนกับผ้าเบรกให้ว่าสภาพมันคงใช้งานได้ดีไหมแล้วก็ไปเช็คต่อคือ rack พวงมาลัย คือยังคงสภาพใช้งานได้ดีไอตัวที่ไม่ดีเราก็เปลี่ยนให้เป็นชุดเหล็กกันเป็นชุดเหล็กกันโคลง ช่วงล่างเสร็จส่วนเรื่องภายในก็อย่างที่เห็นว่ามันค่อนข้างที่จะคือรุ่นนี้มันจะมีกฎหมายกำหนดนิดนึงว่าให้ใช้งานได้ 12 ที่นั่งใช่ไหม แต่นี้มันอาจจะเกิดนับแล้วเนี่ยมันมากกว่า 12 มันมีวิธีนะในการทำให้ครอบครองกรรมสิทธิ์ได้แต่ภายในโอเคสะอาดดีคันนี้ถือว่าสวยสุดละ แล้วก็สุดท้ายก็คือระบบไฟรุ่นนี้มันจะมีปัญหานิดนึงก็คือ กระจกมองข้างกับไฟเนี่ยไฟแสงสว่างไฟเบรกเนี่ยมันไม่ดีละมันเวลาเรากดพับหูกระจกมันไม่พับเราก็แก้ไขให้แล้วก็ ระบบไฟแสงสว่างต่างๆเราก็ไล่แล้วก็เปลี่ยนหลอดให้เรียบร้อยก็วันนี้ก็คิดว่าน่าจะพร้อม แต่จังหวะที่กำลังจะไปส่งรถ ลงมาจากรถได้ยินเสียงวีดวีดวีดใต้ท้องรถก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังไม่จบเว้ยเหลืออีกนิดนึงเดี๋ยวจะเก็บรายละเอียดให้ก็คือมันจะมีระบบแก๊สที่มันมีปัญหาอยู่ตอนที่เราสตาร์ทเป็นน้ำมันแล้วเราสับเป็นแก๊สเนี่ยมันเสียงแบบดังวีดวีดคิดว่าน่าจะมีจุดอะไรที่มีตำหนิหรือว่าผิดพลาดอยู่เดี๋ยวจะแก้ไขให้แก้ไขเสร็จจะไปส่งที่อยุธยา ก็เหมือนเดิมครับ concept ในการซื้อรถ1คันเนี่ยเวลาอยากได้รถเนี่ยบอกแนะนำว่าไม่ควรรีบควรมีระยะเวลางั้นแฟนเพจคนนี้คือเขารอเราเขาตั้งใจรอเลยว่าเดี๋ยวยังไงผมต้องหารถสภาพดีๆให้เขาใช้งานแน่นอนและไม่จุกจิกพอไปถึงก็คือใช้งานได้เลยเรื่อง basic ของเหลวต่างๆทุกคนน่าจะรู้ว่าพวกผมถนัดกันมากทำงานโคตรคือมืออาชีพเลยอะเปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยเสร็จไปถึงปุ๊บคุณก็ใช้งานได้เลยแค่ว่าให้รู้ระยะ run-in หน่อย 1,000 กิโลก็ให้ คอยสังเกตแล้วก็ตรวจเช็คดูไปด้วยกันพร้อมๆกันอีกเรื่องหนึ่งพอเขาไม่รีบเนี่ยจะทำให้เรามีเวลาแล้วก็บอกราคาตลาดหมายความว่ารถเนี้ยรถรุ่นนี้ในราคาประมูลเนี่ย มันมีการประมูลกันเยอะมากราคาตั้งแต่แสนต้น จนถึงประมาณ 200,000 กลางแล้วก็บอกข้อมูลแฟนเพจเราอะว่ารุ่นนี้ราคาตลาดนะเขาซื้ออยู่ที่ประมาณแสนต้นจนถึง 200,000 กลางแต่เหตุการณ์ที่จะมาซื้อในราคาประมูลเสร็จแล้วคุณมาใช้งานเลยอะคุณก็ต้องซ่อมถูกไหมแต่ถ้าเกิดคุณมาซื้อรถที่เกินราคา 200,000 จนถึง 200,000 กลางเนี่ยมันจะทำให้คุณเนี่ย ได้รถที่พร้อมใช้แต่ทั้งหมดนี้มันต้องอยู่ที่สภาพว่าดูรถเป็นด้วยหรือเปล่ามันเป็นอย่างนั้นงั้นสิ่งที่ดีมากเลยที่เขาจะรู้ก็คือรู้เรื่องประวัติตัวรถที่ผมเล่าไปเมื่อกี้ทั้งหมดรู้เรื่องราคาประเมิน รถรุ่นนี้ประเมินราคาซื้อเข้าราคาขายท้องตลาดมันเป็นยังไงแล้วก็ราคาไฟแนนซ์ที่เป็นราคารถรุ่นนี้ธนาคารจะไม่ให้เลยเนาะเป็นเพราะว่าเป็นรถที่ไม่ได้ ไม่ใช่เป็นรถส่วนบุคคลเป็นรถที่เอาไว้ใช้งานวิ่งประจำทางและก็ไม่ประจำทางคือป้ายสีเหลืองอ่ะงั้นมีบางไฟแนนซ์ที่ให้อยู่ประมาณ 220,000 230,000 แล้วแต่เครดิตลูกค้างั้นพอเขาได้ข้อมูลครบ ทุกด้านเสร็จทำให้เขาได้รถคันนี้แล้วก็พร้อมใช้งานแล้วก็เราคิดว่าเขาจะสบายใจ และมั่นใจว่าแฟนเพจเราใช้รถอย่างสบายใจแน่นอนโครงการนี้เขาเรียกว่าโครงการ MEC จัดให้แบบรู้ประวัติ